เขาละว่าเห็ดออกหลายหลายพี่น้องเอ้ยวันนี้จะพา พี่น้อง เอฟ ซี ไปเก็บเห็ด อย่าลืมอย่าลืมกดช่องติดตาม YouTube ด้วยนะนี่ลง YouTube ด้วยนี่ จะพาเก็บเห็ดเขาบอกว่าเห็ดเห็ดเห็ดเพาะออกเลยพี่น้องเด้อ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่นะเขาว่าขายโลละสี่ร้อยพุ่นเด้ช่างบัน เห็ดตะเปาะเห็ดตะเปาะเห็ดเพาะนะครับผม อันนี้คือปลาที่ ขึ้นมาหาเห็ดเพาะได้พี่น้องเด้อ บริเวณป่าสงวนแห่งชาติหัวไร่ปลายนา หัวไร่ปลายนาเขาเจ้าก็ ทำกินแหละพี่น้อง สิว่าจังใดเนาะ ก็เป็นวิธีของคนบ้านป่าแหละครับ เห็ดเพาะมันจะอยู่น้ำไต่อุ้มใหม่แบบนี้เด้อแต่ว่ามื้อนี้มันจะเป็นการหาแตก หาหาขาวหาขาวก็คือหา หาหน่วยที่มันโผล่ดินขึ้นมา หน่วยหน่วยที่มันโผล่ดินขึ้นมาแหละพี่น้อง คันโผล่ดินขึ้นมาจังพากันเคลียร์จังซี่นะ ออกมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว ออกมาหนึ่งสัปดาห์สัปดาห์กว่าๆ พี่น้องที่เขาเจ้าไม้เขาเจ้าก็ได้เป็นกอบเป็นกำ ได้โลละสามร้อยบาท บางคนก็ได้มือละเป็นพันก็มีเลย นี่แหละครับวิถีของคนบ้านป่า เอาหาสกอนเดี๋ยวมีจังมาเบิ่งกันพี่น้อง ไอ้ โอ้ดอกน้อย
นี่พี่น้อง
โอ้นั่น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  มันเก็บไว้เว้ย
อืม
นี่พี่น้องวิธีการหาเห็ดเพาะ
ว่ามันขวดมันมันมันโถงแหม
มันต้องเอาขวดใส่เบิ่งอุปกรณ์เบิ่งอุปกรณ์ อุปกรณ์
แนวขาดงานนี่ล่ะ
โอ้ยแขวขาดงาน ตัดแปลงมา มาหาเห็ดเพาะกวดขวกกากขวกกาก มึงในกระตาแล้วกันนะ เอ้ย มาที่ได้ไหม พี่น้องเอ้ยก็ยังต่ำมือโดน มันก็เห็น เก็บก่อนเก็บก่อน วู้ ก็ย่างจนขาลากพี่น้องเอ้ย อืม เอาไปเก็บจากบาทได้เถอะ นี่ เอาไปเก็บอีกจากบาทได้เถอะ อืม ก็ย่างจนขาลากก็ย่างจนขาลาก เอ้ยพี่น้องเอ้ย ห่างคักห่างแน่ มันออกห่างห่างพี่น้อง เห็ดตะพอนมันคือเห็ดพวกละโงกเห็ดพวกละโงกมันจะตั้งกดจุดกิจเจตัวนี้เห็ดพร้อมเดี๋ยวออก ห่างๆแบบนั้น เท่าอะไรเด้นี่ มันก็สมกับที่เขาอัน หาโลละสามสี่ร้อยดอกมันหายาก พี่น้องเอ้ย พอหมองมาแล้วพอหมองมาแล้ว พอหมองมาแล้วหาไปหามาหามาวนพอกัน มันพอก็ว่าก็เยอะดิ เฮ็ด ก้มก้มเงยเงยแท้ ใส่ไปจังไหนดอกเห็ด โคกนี่ ใส่มันอยู่น้ำจังไหนใส่อยาพาเก็บ ใส่ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
โอ้ ได้อยู่ดอกขีดหนึ่ง
เอาก็สามสิบแล้วเนาะเฮีย
ฟังทางพุ่นได้บาดนี่มีบ่บัด บ่คือ เออ โอ้ ใส่ เอาไปหาไปหามามาจุ่มกันบัดนี่พอทางรถเมียแล้วบัดเฮา
พูดทางรถยุ่งล่างผุนบักบ้า
นี่ล่ะกันที่พอทางรถนี่เลยทางรถเมียนี่ อืม เออ ห่วยมันบ่พอเขาก็ขี้คร้านกันได้บัดนี้ อดสว่างได้เด้อพี่น้อง ได้สีดอกเอ้ยอย่าไฟอย่าไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอท้ายก็ได้ เก็บปากอย่าตีงไปพอแล้ว ก็สิบ่บ่สู้เมาแห้งหมู่เขาสิมาหา พี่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  เอ้ยสามดอกสามดอก ไม่ได้ห้าดอกได้ห้าดอกตรงนี้ ตาดีได้ตาร้ายไม่เห็น เดี๋ยวมองไกลๆเห็นตะเขาจังวังอยู่อุ้ยสองไข่สองไข่ แม่นอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าค่อยไป มาเด้อคนเอ้ย เคลียร์เคลียร์เคลียร์แถวนี้ละเคลียร์ โอ้ยยังกินเมียใช่ละมันก็ได้
อืม บ่
โอ้ยขีดสองขีดนี่แหละ
โอ้มันแตกกันไหม
มันเท่าหรอ
บ่มันแม่งกินกัน
อืม
นี่ล่ะลงไปนี่ล่ะ
อืมเอาเก็บเก็บเก็บ แทงมามาเมดมือเลยตัวนี้
จ้ามาเมื่อ
โอ้ เอาเก็บเก็บ อื
โอ้ยผู้นึงเก็บผู้นึงถ่ายคลิปบ่เด่น
ม อ้าวยูทูบเบอร์เนาะยูทูบเบอร์โอ้ยพี่จะต้องบอกยังไง คือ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  ห้องเอ็นกากกากอยู่มันยังระบาดไอ้เบิ้ง ใส่ ใส่
มาเหมยเด็ก
ใส่
บิ๊กไฟ
โอ้ย ให้คอยเก็บ แต่คือมาพอแบบนี้วะเอ้ยดีไม่แห้งเลย ขาวจุนพุนจินพินอยู่พี่น้องเลย ใส่กระตาเจ้าหรือใส่กระตา
กระตาข่อยแล้วเนาะ
บ่
เออบางคาก็อยู่ไปเติมกัน
ให้คอยเก็บแต่ว่าใส่กระตาเจ้าเออเอาเอา
เก็บแล้ว
เว้ยแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นในดอกหนึ่งนะแม่นบ่
ใส่ บ่
นี่พี่น้อง ว่าจะเอาส่ง
เพื่อสิได้
ว่าสิได้ โอ้ย โอ้ยว่าสิได้ ไม่ได้มองทางลง ไม่ได้มองทางลงนะพี่น้อง เออได้แบบนี้ซุปปลาซุปปลาเนี่ยเอ้ยคือจิคักกว่าพี่น้องเอ้ย
ดูว่าแม่นดอกนี้นะมานั่น แม่นมันเขาขาว
แมนแมน สองซ้อน
สองซ้อน <laughs> ได้ป่ะยาย
คือ
โอ้ยอย่ามาห้อยเจ้าเคีย คือคักนั่นนั่น
ว้าย
ฮะ โอ้
เอานี่ก่อนเอาก่อน
ฮะ
โอ้ไหลทึ่งไปแล้ว
บ่ บ้านนาดี
ออกมาจากป่าแล้วพี่น้องเอามาเบิ่งก็ดู ใส่ โอ้ยพอได้ปนได้แก้ว
นี่เอามาล้างนี่เอามาแกงนี่เอามาใส่
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยที่อีสานบ้านเฮา เพิ่นละโคกมองเฮาขึ้นไปเอา
เอามาแกงเอาลงมาสิไปแกง
ได้มาแล้วก็เอามาเศร้าๆเศร้าๆล้างน้ำ
เอาในดอกกระเจียวไป
เออตู้
เอาเอา เอาไปร่วมกันเออ
พอโลบ่
เอา
แล้วจะเอาขึ้นไหม ถ้าเอาพอได้พอโลมันก็จะคิดเงินถือกันนะ เขาต้องคอยกันที่สามร้อย
อืม
ประกันกันที่เป็นเขียกันคิดเอา
อืม
อ่ะใส่ใส่ใส่แย่งขึ้นมาเบิ่งดู โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งกันนะโอ้
ใจคักเนาะ
แก้วแก้วแก้ว
ดอกมันงามเนาะฝรั่ง ดอกมันคือ
ขึ้นมาที่เหรอ เป็นยังไงแน่ครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศการเก็บเห็ดเผาะ
หาแล้วขากระแทได้สูนี่ก็มีอยู่ดิ
อ่าขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยวิธี บริสารบ้านเฮาขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคนบ้านป่าคาดอนเฮา กับเกษตรบ่าวก้องเกษตรอินดี้จึงเจอกันใหม่นะครับเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ
ใส่